สาม รายการที่ซ่าที่สุดในสามโลก ดีครับ
วันนี้พวกเรา
เราทำมาที่วัดพระธาตุสองดวงนะคะ
วัดพระธาตุสองดวงนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปถ้าจะสนุกสนานแค่ไหนติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ถ้าเรียนหรือไปหาที่ไหน
โอเค <laughs> วันนี้นะคะพวกเรามาวัดพระธาตุสองดวง เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดนี้ไปนะคะทุกคน
บันไดสูงมากเหมือนบันไดซิกแซก
โหป๊าป๊าไปยืนดูละไปยืนรอแล้วนะคะ
เล่นด้วย
นี่นะคะ เราจะเดินไปตรงนี้นะคะ ซิกแซกไปตรงนี้นะคะ
ใบนี้สวยมากอะ
แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ
ดูครับ
โอ้อยู่ข้างบนนู่นเลย ไปลุยเดินไปกันเลย
ดูสิคะใบนี้มันสวยมาก
ต้นเหมือนต้นไม้ด่างเลยอ่ะเอาขึ้นไปขึ้นไป
นี่ครับ
กำลังเต้นอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยนะคะ เดินขึ้นไปครับ
นี่คือบนนะครับข้างๆก็คือใบบน
ครับระหว่างข้างทางก็มีใบบอน
แล้วก็เรากำลังลอดอุโมงค์ต้นไม้ครับ ต้นไม้ที่มันอยู่ ทางซ้ายหรือทางขวา
นู่นทางนู้นครับ ทางก็จะเป็นภูเขาลาดชันขึ้นไปเลยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้พอดกับพอจะเดินไหวไหม
นะครับ
พระอยู่ข้างล่าง เราจอดรถไว้ข้างล่างนะคะ ไปขึ้นไปกันเลย โอ้โหแต่อันนี้เขาน่าจะเป็นไฟอะไรเนี่ย เปิด ไฟก๋วยเตี๋ยวคะ
สองข้างทางนะคะก็จะมี สองข้างทางก็จะมีต้นไม้อะไรไม่รู้นะคะ
โอเคค่ะ
เอ๊ะนี่คือต้นไม้อะไรอ่ะ
ก็จะมีต้นไม้อยู่สองข้างทางนะคะ โอ้โห วัดอยู่ข้างบนนู่นเลยนะคะ
อย่า ป๊าเดินไปนี่อย่าสีเขียวเขียวเยอะๆนะคะ
ครับ
เหยียบสีเขียวเขียวเยอะๆเพราะว่ามันลื่นเมื่อกี้ผมมันลื่นไปเมื่อกี้แล้ว
โอเคค่ะอย่าเหยียบสีเขียวนะคะ
เขียวนะครับ
มันจะพะเลิด
ก็สีเขียวนะคะนี่ผมพะโล้นะครับ
ผมพะเลิดเลยค่ะ
สีเขียวที่มันเยอะแยะแบบนี้ก็คือต้นไม้มันเกิดมาจากอะไรพวกนี้แบบ เนี่ยที่ธรรมชาติ
ธรรมชา
มันเปียกมาก
ติสุดๆโอ้โหนี่นะครับ
มันก็คือที่พักนะคะ
ก็จะมีที่นั่งพักใช่ไหม
แบบนี้
แบบนี้เลยนะ ระวังนะ มีรูด้วย ใครเหนื่อยก็มานั่งพักตรงนี้นะครับ
แล้วก็สไลเดอร์ไปตรงนั้นนี่สวย
มันมีรูอันตรายมาออกมา ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเพราะอีกไกลอยู่นะเนี่ย
นี่ วัดนี้จะมีต้นสับปะรดด้วย
โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
มีต้นไม้ด้วยครับดอกอะไรด้วย
ขึ้นไปอีกครับ ขึ้นไปอีกครับ
ป๊าป๊าพี่ใหญ่แล้ว ป๊าป๊าขึ้นเดิน ไปแล้วแต่ปลาหาไปไหนไม่รู้
เดินขึ้นไปครับเดิน
ก็จะมีคนอยู่ข้างบนนะคะ
ครับ
คือบ้านของพระ
บ้านของพระ โอเคขึ้นไปครับ
ต้นนี้จะมี ต้นนี้ระวังด้วยนะคะ มันจะมี
ต้นนี้มี
ตรงนี้คล้ายๆต้นปาล์ม
หนามต้นแหลมๆ ต้นนี้มีหนามแหลมอยู่นะคะ
โอ้ที่นี่
เฮ้ย
เงียบและก็สงบมากๆเลย
แมงมุมแมงมุม
ไหน
แมงมุม
ไปเร็วไปเร็วไปต่อ
นี่นะคะตรงนั้นก็คือลำธาร
ไหน
นั่นแหละที่บันไดมันมาเกิด
ไปไปไป ขึ้นไปอีก โอ้พี่พอดวิ่งขึ้นไปเลยนะครับทุกคน โอ้พอก็ไม่แพ้กันนะครับ
ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะนี่เมื่อกี้เราอยู่นู่นเลยครับแล้วก็
ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ อากาศกำลังเป็นไงครับ
เย็นสบายเพราะว่าเราอยู่ดอยเหมือนเราอยู่ในป่าโค้ง
เย็นสบา ย ขึ้นไปขึ้นไป
ก็ได้ยินเสียงพระนะคะ
ได้ยินเสียงพระประกาศแล้ว
ต้นไม้เนี้ยไม่สวยมากมันมือมันจะพูด
โอ้โห เด็กๆยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ แม่เหนื่อยแล้วค่ะ
เป็นที่พัก
โอ้โหนี่ดอกเอื้อง นะคะนี่กำลังออกดอก
ก็ที่พักเหมือนกันนะคะ
โอ้นี่ก็เป็นที่นั่งพักเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าที่เหมือนที่เราเจอเมื่อกี้เลยนะคะดูนี่
โอ้โหนี่ก็เป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะคะ นี่นะคะ
แต่เราต้องขึ้นไป
แต่ไม่รู้จะลงไปไหน
พี่เมย์ดูนี่สิครับ
แต่เราต้องขึ้นไปอีกนิดนึง
ดูนี่
ข้างบนนี้นะครับ
นี่มันมีแบบต้นไม้เมื่อกี้อีกนะคะดู
อ่ะขึ้นไปครับไปดูว่าพระธาตุสองดวงเป็นยังไงไป ขึ้นไปเลยครับ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะคะ
ตามมา
โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ
อ่านค่ะไม่ให้ผู้หญิงเข้า
อ่านว่ากรุณาถอดรองเท้าอ่ะมาถอดรองเท้ากันก่อน ถอดรองเท้าก่อนโอเค
ดูมาก็สวย
โอเค
เขาไม่ให้ผู้หญิงเข้าเลยครับ
ใช่ครับ
มีไม่เข้าได้เลย
นู่นนู่นนู่นเขาห้ามผู้หญิงขึ้นนะคะสุภาพสตรีห้ามขึ้นนะคะ
คืออะไร
วันนี้เป็นพระธาตุ
ผ้า
ของวัดพระธาตุสองดวงใช่ ใช่ครับ แม่อยู่ข้างนอกรอนะเด็กๆไปกับป๊าป๊าเลย
กลับแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วนะคะไป
เดี๋ยวไปเจอกันที่ ข้างล่างค่ะว่าจะมีอะไร
เดี๋ยวเราจะไปน้ำ อะไรโป่งเดือดไป
มงเดือด
โป่งเดือดเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโป่งเดือด
มันมีอะไรบ้างคร
โอัเคครับ
บ นะครับ
โอ้ต้นสับปะรดนะคร
อย่าไปัจับตรงนั้นนะคะว่า
บ อย่าไปจับนะครับมันมีหนามอยู่นะครับ
ต้องจับตรงนี้
เดี๋ยวรอก่อนนะโอ้นี่เป็นป่ามันเลยนะอยู่บริเวณวัดนะ
นั่นแหละครับ
อันนั้นกำลังลูกเล็กๆอยู่
นั้นคือลูกใหญ่โตพร้อมที่
เอ๊ะนี่ต้นอะไรต้นกาแฟหรือเปล่านะเนี่ย
เดียว นี่คือต้นกาแฟครับ
ใช่เหรอ
มันอันนี้คืออยู่ข้างใน
ใช่ไหม ใช่ต้นกาแฟไหมเนี่ย อ๋อใช่จริงๆด้วยทุกคนเมล็ดกาแฟ กำลังออกลูกอยู่ นี่ก็สับปะรด
ต้นสับปะรด
ต้นสับปะรด
เล็กอยู่นะต้นสับปะรดตรงโน้นใหญ่มากเลยครับ
ใช่ดูสิ เป็นสวนเลย
ท่านผู้ชม ต้นสับปะรดตรงโน้นใหญ่เขียวเลย
พร้อมเกี่ยวเลย
ต้นเล็กมาก ทุกคนครับมีต้นกล้วยอยู่ตรงโน้นด้วยนะครับ แล้วมาบ้านใครก็ไม่รู
บ้าน้ใครก็ไม่รู้นี่นะคะบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ
นั่นน่ะต้นลำไย
ตอนนี้เราลงมาข้างล่างกันแล้ววัดอยู่ข้างบนสูงนู่นเลยนะคะตอนนี้เราลงมาข้างล่าง
นี่นะคะคือต้นลำตัวนี้คือต้นลำไย
ครับ
ข้างหลังแม่คือต้นลำไย ต้นลำไย
จ้า วันนี้พาสองหนุ่มนะคะมาเที่ยวที่วัด พระธาตุสองเงา
วัดดอยคำพระสองดาว
อยู่ใกล้ๆกับโป่งเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวที่โป่งเดือดเราจะถ่ายคลิปมาให้ทุกๆคนดูกันนะคะค่ะ
นี่คือเขาสระว่ายน้ำ
โอ้โหตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
ดูนะครับดูเขา สระว่ายน้ำ
โอ้โหอันนั้นแหละมันเป็นสระน้ำร้อน
สระน้ำเย็นอยู่ไหน
โป่งเดือด
สระน้ำเย็นอยู่ไหน้
โอ ดูวิวดูวิว
สระน้ำเย็นโซฟาอยู่ไหน สระอุ่นอยู่ไหนอะ
สระอุ่นอยู่ไหนข้างล่างเลยครับสระอุ่น
ไอ้บอยออกไป เดี๋ยวเรา ไปหาเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนนะคะ ของเล่นก่อน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ก็จะ ว่าเขาจะ มีอะไรแสดงบ้าง
นี่เขามีบริการอาบน้ำแร่นะคะแล้วก็อาบเดี่ยวด้วยนะคะเป็น private room นะคะ วันนี้มีร้านกาแฟสดโป่งเดือดแต่ว่าวันนี้เขาปิดนะคะ วันนี้ไม่มีคนเลยนะคะตอนนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเค มาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้พวกเราก็อาบน้ำมาแล้วนะคะ อาบน้ำเย็นก่อนแล้วเราจะแช่น้ำแร่นะคะ
โอ้ยร้อน
โอ้เราต้องเอาตีนจุ่มลงไปก่อนเอาเท้าจุ่มก่อน
โอ้ไม่แน่ๆ โอ้ยร้อนเกินไป
นั่นเกินไปเหรอ ไม่มีใครกล้าลงเลยเหรอ เอาลองดูสิ
จะไม่
ว่าไปเรื่อย เอาลองจุ่มดูก่อนนะคะ นี่ อันนี้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามางดนำอาหารเครื่องดื่ม งดใช้สบู่หรือแชมพูในอ่าง ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามสูบบุหรี่ และห้ามว่ายน้ำ นี่เห็นไหม
นี่ครับอธิบายให้ดูนะคะ
ไม่ควรแช่เกิน 20 นาที อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู อย่าเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา อย่าสูบบุหรี่อย่าเอาสบู่กับแชมพูเข้ามา แล้วก็อย่าเอาอาหารเครื่องดื่มมา แล้วก็อย่าเอาเหล้ามา
โอเค
ก็
แช่น้ำห้ามว่ายน้ำ
ถ้าว่ายน้ำ
โอเค
โอ
เดี๋ยวแม่ให้ดูบ้รรยากาศนะคะ
ย
ไม่หรอก
นี
ไม่เล่ย
อูไปเรื่อยแล้วหนึ่ง
ไว้ก่อน
โอ้มันไม่ไหม้ได้ยังไงล่ะ
ที่นี่ก็จะมีหลายบ่อนะคะ แต่เรามาบ่อนี้กันนะคะ เอาเชิญค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ แช่ก็คือเขาทำที่นั่งให้เราตรงนี้ ลงไปแช่ได้นะคะ เอาหย่อนเท้าลงไปสิพ่อ กลัวอะไรอะลูก ร้อนเกินไป เราก็ต้องปรับสภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่บ่อข้างล่างกันนะคะ บ่อนี้มันร้อนเกินไปนะคะ ไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็กนะคะ บ่อเมื่อกี้ลงไม่ได้เลย
ร้อนอะไร
มันร้อนเกินไป
เนี่ย เออนี่ได้
นี่ตรงนี้มีน้ำพุให้เล่นด้วยนะคะ แช่น้ำ เดี๋ยวเราจะแช่ในอ่างนี้ 20 นาทีนะคะ
เออ ค่อยๆแจ้ง
แม่บอลนี่ก็บอกอะไรอ่ะ
บ่อน้ำแร่เหมือนกันลูก ลองไปลงดูสิ ลึกไหมเดี๋ยวให้ป๊าป๊าลงดูก่อน
เออนี่ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่
แต่ว่ามันร้อนตรงมันเป็นแดดนี่แหละ แดดร้อนอ่ะ เด็กๆก็ไปแช่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงน้ำตกตรงนี้มานั่งตรงร่มๆนี่ลูก เออ นี่แหละ เอาขาจุ่มลงไปก่อน
ลาว ลาวานะ แม่ ลาวา ลาวา
สำหรับคลิปนี้ พวกเราขอตัวลาทุกๆ ท่านไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้า พวกเราจะพาทุกๆ คนไปซ่ากันที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ